กราบสวัสดีครับญาติสนิทมิตรสหายแฟนรายการช่อง Arjak เก้าสิบ เอส อาเจกกวนอูนะครับผมอยู่ที่ค่ายบางกุ้งนะครับ จะพาเพื่อนๆอ่ามากราบหลวงพ่อนิลมณีนะครับอ่าในโบสถ์ที่มี ต้นโพคุมอยู่นี้นะครับ เดี๋ยวไปกราบพระด้วยกันนะครับผม
ดูกัน นะ
ไปนะครับ เดี๋ยวพวกเราเข้าไปแปะทองด้วยกันนะครับ ส่วนกล้องอ่ะผมคงต้องทิ้งไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าบริเวณในโบสถ์โพคุ้มนี่นะครับเขาจะไม่ให้บันทึกภาพใดๆนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่บันทึกภาพได้นะครับ ที่เดียวนะครับ เดี๋ยวผมเข้าไปแปะทองแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ไปถวายผ้าสบายทิพย์นะครับ ปีละครั้งนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ก็ตามผมมาทำบุญกันได้นะครับ
คุณพงษ์ จะถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปพี่กับคุณพงษ์อ่ะ คุณคุณพงษ์
กลางๆหน่อยได้ไหม กลางๆ
คุณตอบนะ เดี๋ยวน้องที่ไปยืนกลาง ยืนกลาง ยืนกลางพี่กลาง โทษค่ะ
เชิญครับเชิญเลยเข้าสบายทิพย์เชิญด้านในครับ แล้วหนึ่งหนึ่งบทสวดมนต์หยิบบทสวดเข้าไปด้วยครับ เชิญด้านในได้เลยครับ
ถ่ายยังไงมีคนถ่ายมีคน
พร้อมนะหนึ่ง เดี๋ยวปักฝั่งนี้หน่อยโอเคพร้อมหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเราเข้าไปก่อน
เชิญด้านในได้เลยครับ
อันนี้อ่าภาพ ภาพยนตร์
ขออนุญาตนะครับ
พร้อมนะ
ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เจกเข้าไปแปะทองมาแล้วนะครับ เราเข้าไปวนอ่าหลังหลวงพ่อนะครับ หลังหลวงพ่อนิลมณีรอบหนึ่งนะครับ ไปแปะทองหลวงพ่อเสร็จแล้วออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาวนรอบโบสถ์สามรอบนะครับ ก็ในบริเวณค่ายบางกุ้งนะครับ ก็จะมีจุดบูชาพระหลายที่นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นจุดอ่า มาปิดทองนะครับ ดาบ นะครับ แล้วก็ อ่าจุดตรงนี้นะครับ เป็นจุด ไหว้พระด้านหน้าโบสถ์นะครับ ด้านหน้าโบสถ์ก่อนจะเข้าไปไหว้หลวงพ่อนิลมณีนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูรอบๆโบสถ์กันนะครับ แล้วก็ไปดูตรง ที่เขาเป็นตุ๊กตารูปซ้อมมวยนะครับ แล้วก็มีอนุสาวรีย์พระเจ้าตากอยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้ ไปเดี๋ยวเราไปเดินรอบโบสถ์ก่อนนะครับ เก็บบรรยากาศด้านรอบโบสถ์มาฝากเพื่อนๆนะครับผม โบสถ์แห่งนี้นะครับ มีต้นไม้สี่ชนิดปกคลุมอยู่นะครับ ต้นโพต้นไทร อ่า แล้วก็อะไรอีกสองต้นนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่ผม อ่าทำบุญนะครับ เอาผ้าสบายทิพย์ตรงนี้นะครับ แล้วเข้าไปถวายหลวงพ่อนิลมณีด้านในนะครับ
ยืนรอพ่อตรงนี้ ไม่เอา
ผมเดินอยู่ด้านข้าง ด้านข้างๆโบสถ์นะครับ อ่า นี่ จะให้ดูนะครับ ต้นไม้ที่คุมโบสถ์อยู่คือคุมจริงๆเลยนะครับ คุม อย่าเรียกคุมนะครับ เรียก เรียกหุ้มไว้เลยนะครับ คุมหุ้มหุ้มไว้เลยนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ตรงนี้คือด้านข้างโบสถ์นะครับ ก็จะมีจุดเซลฟี่จุดถ่ายรูปนะครับ ก็บริเวณโบสถ์อาจจะมีหน้าต่างอยู่นะครับ ก็พอมองเห็นหลวงพ่อด้านในนะครับ แต่ก็จะไม่สวยเท่าตรงซุ้มประตูบานกลางนะครับผม อ่า ตรงนี้เห็นนิดเดียวเห็นไหมครับ อ่า แล้วก็จะมีตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็น ฐานฐานหลวงพ่อนิลมณีนะครับ ตรงนี้ ห้ามนั่งและยืนบันไดให้คนถ่ายภาพ อ๋อ ห้ามเข้าไปนะครับ อ่า นี่เราถ่ายได้แค่นี้นะครับ ตรงนี้เป็นหลวงพ่อนิลมณีนะครับ อยู่ด้านใน นะครับ ตรงที่ผมเข้าไปปิดทองเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ทิ้งเพื่อนๆไว้นะครับ อ่า ตรงนี้เป็นที่บูชาปู่ฤาษีนะครับ ตรงนี้ทีเด็ดนะเพื่อนๆเขาจะมาขอโชคขอลาภกันตรงนี้นะครับศาลแม่นางไม้มณฑาทิพย์เนี่ยนะครับ อ่าเขาจะมาขอโชคขอลาภกันตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ คนที่มาค่ายบางกุ้งนะครับ หรือวัดบางกุ้งนะครับเขาจะมาขอกับเจ้าหญิงมณฑาทิพย์นี่นะครับ เป็นแม่นางไม้นะครับผม ท่านใดนะครับเห็นแม่นางไม้นะครับหรือเจ้าหญิงมณฑาทิพย์
ครับเชิญกันสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะ
อ่าแห่งวัดบางกุ้งหรือค่ายบางกุ้งนะครับ
เชิญครับรับดอกไม้ธูปเทียนทอง
ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีโชคมีลาภเฮงๆรวยๆปังๆ
นะเดี๋ยวเราจะได้เข้าไปปิดทอง
ทุกคนทุกท่านนะครับผม
องค์หลวงพ่อพุทธนิมณีศักดิ์สิทธิ์กันภายในโบสถ์
อ่าพอมีโชคมีลาภแล้วก็ มาไหว้แม่มณฑาทิพย์กันนะครับที่ค่ายบางกุ้งนะครับ
นะมามาเปลี่ยนดอกไม้ธูปเทียนทองจากตรงนี้เพราะว่าอยู่ที่
บริเวณด้านข้างโบสถ์นะครับด้านข้างโบสถ์
แผ่นหินแกรนิต จะมีข้อความกำกับบอกไว้ชัดเจน นะคือคาถาบทเนี้ยสำคัญเราตั้งนะโมก่อนสามจบอันนี้อันนี้จะเกิดให้ฟังนะฮะ
หุ่นปั้นที่เนี่ยปั้นได้เหมือนคนมากๆนะครับ
ตั้งนะโมก่อนสามจบนะพอครบสามจบแล้วก็
เขาบอกว่าทุก
จะต่อด้วยพระคาถา
ทุกหุ่นปั้นที่นี่นะครับมีดวงวิญญาณอยู่
อะหัง
คล้ายๆกับทาง
พุทธนิมณี
สำนักสงฆ์อาจารย์ส้วนอะไรอย่างนี้นะครับ
ศีลสานมามิ
เป็นตำนานนะครับเป็นตำนานเป็นเรื่องเล่า
ชัยสุภวังสัพพะศัตรูวินาศสันติ
นะครับ ของจริงคือนี่ครับหลวงพ่อนิลมณีครับศักดิ์สิทธิ์จริง
คาถาบูชานะครับจากนั้นท่านก็
นะครับผมมาไหว้หลายปีแล้ว
จะ
ผมมาบ่อยนะครับมา
บอกกล่าวในส่วนของที่ตั้งใจไว้
เฉลี่ยแล้วก็ประมาณปีละครั้งนะครับผมจะมาไหว้หลวงพ่อนิลมณีนี่นะครับรู้สึกว่าเป็นสิริมงคลกับ
จะขอหลวงพ่ออะไรต่างๆ ก็จะ นึกคิดขึ้นมาเอง
ชีวิตตัวเองดีมากๆนะครับ
จากนั้นนะครับพอเสร็จเรื่องราว
ก็เชิญเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวด้วยกันทางนี้นะครับ
ก็จะได้นำธูปเทียนปักไว้ที่ภาชนะรองรับตอนนี้ก็
ทางอัมพวานะครับ วัดสวยพระดีนะครับ
พี่สมศักดิ์ท่านก็ต้องลงไปทำหน้าที่ตรงนี้อีกเช่นเดียวกัน
ผลไม้อร่อยนะครับธรรมชาติบรรยากาศเนี่ยไม่ต้องพูดถึง
นะ ธูปปักด้านบนนะฮะธูปปักด้านบนเทียนปักด้านล่าง
หนึ่งวัน หนึ่งวันนะครับจากกรุงเทพเอาเวลามาทิ้งไว้ที่อัมพวาครับเชื่อผม
จะมีข้อความกำกับไว้ชัดเจน อย่าอย่าอย่าให้ผิดอย่าให้ได้ปักสลับนะพอดีถ้าธูปปักด้านล่างเนี่ย
คุณจะมีความสุขเพิ่มขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆ ไปเที่ยวกันต่อครับ
พอปุ๊บทะลุทันที
เห็นไหมครับ
ก็เสียแล้วนะ ก็ก็แจ้งให้ทราบไว้เรื่องคิดน้อยนะฮะนะก็ไม่อยากจะอะไรเยอะ
หุ่นปั้นนะครับแต่ละรูปนะครับ ที่วัดนี้นะครับ
จากนั้นก็แผ่นทองที่พับแยกไว้แล้ว
มีชีวิตมากๆนะครับ มองยังไงก็มีชีวิตนะครับ
จะกำไว้ในมือหรือจะใส่เสื้อกระเป๋าเสื้ออะไรก็แล้วแต่
อ่า ทหารสี่สี่
ท่านเดินตรงขึ้นมาเลยฮะอ๋อเดี๋ยวประกาศ
สี่สี่ตนนี้นะครับก็จะอยู่
เอาเบรกนิดนึง
รอบโบสถ์โพคุ้มนี้นะครับ
สามารถที่จะปิดทองพระประจำวันเกิด
ทั้งสี่ สี่มุมเลยนะครับสี่มุมโบสถ์เลย
ท่านก่อนได้ท่านเกิดวันอะไรนะครับ วัน
ทางด้านนี้ก็เป็นจุดบูชาพระเจ้าตากสินนะครับ อ่านี่นะครับ ขอให้ลูกช้างมีรากฐานครอบครัวที่มั่นคงครับ สาธุสาธุสาธุนะครับขอพระเจ้าตากก็จะขอเรื่อง อ่า ปักหลักปักฐานนะครับสร้างบ้านปลูกเรือนอะไรเงี้ยนะครับ อ่านี่นะครับตุ๊กตาหุ่นปั้นที่เป็นนักมวยนะครับ อ่าที่มีข่าวว่าตอนคืนขยับเองได้นะครับตรงนี้นะครับ อ่านี่นะครับ ตุ๊กตาครูมวยนะครับผมขออนุญาตเรียกว่าเป็นตุ๊กตาครูมวยนะครับ เพราะว่าในท่าทางต่างๆที่พวกท่านกำลังแสดงอยู่นั้นเป็นท่าทางอาวุธในมวยไทยนะครับอย่างเช่นนี่นะครับหักคออายาลานะครับเป็นการหักคอตีเข่านะครับแทงเข่า นะครับ นี่ นะ อันนี้คือท่ามวยไทยนะครับ นะครับ ดับชวลานี่นะครับ แต่ละท่านะครับ วิรุณหกกับนะครับนี่ ยันต้นขานะครับเป็นการป้องกันนะครับท่านี้นะครับเป็นการป้องกัน เป็นมวยกันนะครับ อ่า ปักลูกทอยเป็นไงครับอ่า ไปค้างครับ อ่านี่หงปีกหักนะครับ หงปีกหัก อ่า ทะแยค้ำเสานะครับอ่านี่เป็นท่าทางมวยไทยทั้งนั้นนะครับ นี่นะครับเป็นตุ๊กตาที่ว่าตอนคืนมีชีวิตนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนนะครับที่มีตุ๊กตาครูมวยอยู่นะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นท่าทางกระบี่กระบองนะครับ อ่าเป็นเชิงดาบนะครับเชิงเชิงดาบ นะครับ นี่ เป็นเพลงดาบของไทยนะครับเพลงจริงด้วยนะครับเนี่ย ฮะ นี่นะครับ คนไทยเราจะต้องเรียนสองอย่างนี้นะครับ เรียนมวยเรียนดาบนะครับคนสมัยก่อน นะครับ อ่าตรงส่วนนี้เป็นส่วนของโบสถ์ค่ายวังกุ้งนะครับคงไม่ได้เปิดนะครับผมดูแล้ว ที่ค่ายบางกุ้งแห่งนี้นะครับมีม้าด้วยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูม้านะครับแล้วก็ทางด้านหน้าวัดมีตลาดนะครับมีตลาด คนทางนี้นะครับเอาของสวนเอาผลไม้เอาอะไรมาขายกันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมพาไปดูพาไปเที่ยวนะครับไปด้วยกันครับ เออไปกลับบ้านมึงไป นะครับ ภาพนี้ชัดเจนนะครับภาพนี้ชัดเจน ไปมึงกลับบ้านมึงไป นะครับไม่ต้องให้บอกนะครับว่าใคร ลุกลานบ้านเราก็กลับบ้านมึงไป มาที่วัดเชื่องด้วยนะครับ เชื่องมากเลยนะครับ อ่า มีเวลาก็พาลูกพาหลานมานะครับมาเที่ยวมาทำบุญกันที่วัดบางกุ้งนะครับ อ่าวัดบางกุ้งหรือค่ายบางกุ้งนี่เองนะครับ ก็มีพระหลวงพ่อนิลมณีศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็มีจุดเซลฟี่จุดที่เที่ยวต่างๆนะครับแล้วก็มาเล่นกันนี่นะครับ อ่าน้องม้าของเรานั่นเองครับ อ่า ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปค่ายบางกุ้งวันนี้นะครับผมลาเพื่อนๆกันไปเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปหน้าผมพาไปเที่ยวไหนไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ